สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องเนเน่จากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมปากัวกันอีกแล้วนะคะ เป็นแบบ
เริ่มก็จะ เก่งแล้ว
คุณยายประมาณนั้น โอ้โห บ้านของคุณยายมีแบบพวกแบบ ลาวาเต็มไปหมดเลยอะแล้วเราห้ามโดน candy หรือลูกอมหรือของหวาน อีเราต้องเหยียบฟันคุณยาย โอเค ผ่านมาได้ด้วยดีเขาบอกให้ไป นี่
ทีมเราไม่มีแทงเออดี
ฟึบ อันนี้อาจจะเป็นเขาวงกตเนาะ ขวาร้ายซ้ายดี เราไปทางขวาดีกว่า โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย โอ้โหไปไม่ได้เลยอ่ะ นี่ เก็บเลยฟึบ อ๋อ อะไรอ่ะ งั้น แล้วไปทางไหนนะอ๋อไปทางนั้น แล้วต้องข้ามปลากัวไปอีกแล้วค่ะแง
สวยดีนะ
โอเคเข้าไปเลย เสียดายมากเลยเพราะว่ามันไม่มีจุดเซฟนะคะอุ้ยเพื่อนไปแล้ว ไปต่อไปต่อ จะต้องค่อยๆไปอย่างระมัดระวัง เข้าไปแล้วรีบเซฟเร็ว อุ้ย อ่านนะ ปุ่มอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ ย่อ ต่อไปได้ปะ ใช่ปะ ใช่ปะ ใช่เพราะมันมีอันนี้ใช่ โอ้โห มันยากมากๆเลยค่ะทุกคน โอเค เย้ผ่าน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 ต่อไปคือ ได้อีกแล้ว อันนี้เส้นใหญ่มาก ยู แปลกมากเลยว่าอันนี้มันคืออะไร แปลกไหม เฮ้ย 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 โอ๊ย อันนี้ลาวาเราต้องเหยียบพวกโซฟาพวกตู้อะไรแบบพวกนี้ เป็นปลากัวเพื่อข้ามไปนะคะ ต่อไป แมวเราห้ามโดนแมว โอ้ย <laughs> โอ้โห แมวแข็งมาก มีอาหารแมวด้วย ฮัลโหล โห ใหญ่มากเลย กินทั้งชาติก็ยังได้อะแมวเนี่ย โอเค ไปต่อค่ะ อันนี้เราห้ามโดนพวกแบบ แก๊สเนี่ย ไอเนี่ย แล้วก็ต้องเหยียบพวกอาหารไปนะคะ เสียว ต่อไปนะ เราห้ามโดนน้ำ ต่อไปนะคะ เราห้ามโดนน้ำ เราต้องแบบหยิบพวกจาน เราต้องเหยียบจาน เป็ด มีด อะไรแบบพวกนี้ เพื่อผ่านน้ำ ทำไมโดนน้ำไม่ได้ อ๋อ เป็นน้ำยาล้างจานไง มันเป็นแบบเนี้ย ต่อไปเราต้องเหยียบคุกกี้ อุ้ย มันเป็นแบบนี้ด้วย มันยิ่งยากเข้าไปใหญ่นะคะ เอา
ทำงานทำงาน
ต่อไปเรา ไปไหนอะ ข้ามนี้ไปเหรอ
กินกาแฟสัก
อ๋อ นี่เหรอ โอ้โห ต่อไปคืออะไรอ่ะ อ๋อ สีน้ำค่ะ มันคือสีน้ำเนาะ มันเป็นสีน้ำ อุ้ย อีกแล้ว เนี่ยแปลกมากเลย นี่มันคืออะไรอ่ะ ปลาหมึกเหรอ หรือตัวปลา ไปดูกัน ลาวาอีกแล้ว มา เดี๋ยว เย้ โอ้โห ดูนั่นสิ รีบไปกันเถอะ ประเด็มประดำประเด็ม แล้วเราก็ต้องเหยียบได้ไปอีกแล้วค่ะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยคุณยาย คล้ายๆคุณยายแกนี่อยู่นะ โอ้ยเกือบ เขาก็จะมีเหรียญมาให้เรา ไม่รู้ว่าทำไม โอ้โห โอ้โห น่ากลัวมากๆเลย เข้าไปในปากของคุณยายแล้ว โอ้โห เมื่อกี้ ก่อนหน้านั้นปากของคุณยายฟันหัก ไม่มี มันมีน้อยมากแล้วพออยู่ในปากนี่แบบ เยอะมากเลยอะ <laughs> โอเค งั้นเราไปกันต่อกันเถอะ เราก็ห้ามโดนพวกแบบ น้ำอีกแล้ว เนาะ อีอะไรเนี่ย โอ้ยเกือบ โอเคค่ะ รอดมาที่เรียบร้อย อ๋อ ก็คืออันนี้มันแตกต่างกัน โอเค แล้วนี่ล่ะ แล้วนี่ล่ะ ขวาลาซ้ายดี <gasps> โอ้โห ต่อไป คืออุนจิของคุณยายนั่นเอง เรารีบไปแล้ว โอเค ไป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 เรียบร้อยค่ะ ผ่านมาได้ด้วยดีนะคะ ต่อไป save ยัง save แล้ว โอเค ต่อไปนะคะ เราก็ วิ่ง ว้าย
อี
ตกใจหมด
รถวิ่งหนีนะระวัง
โอ้โห และเราก็ห้ามโดนรถ
นี่จะเล่น ดูดีนะ
โอเคค่ะ
โดนแล้วตายนะ
เราใช้ชิปล็อกนะคะ บดึบ โอ้โห โอ้ยห้ามโดนรถแบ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  แบ
นี่มันตัวใหม่ใช่ไหมน่ะ
ไปค่ะทุกคนเราต้องรีบแล้ว
โคตรดีเลย มันร้องให้คลีคลีคลี
แล้วเราไปไหนต่อ ไม่ โอ้โห ช่างไกลมากๆเลย แล้วแบบมา เร็วมากเลยอะ ตามเกือบติดตูดแล้วอะ แบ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  แบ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  อุ้ย <laughs> รถคว่ำเลย ผ่านแล้วใช่ไหม ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว อ๋อ ยัง ต้องมี อ๋อ ผ่านแล้ว เอาหายไปแล้วคุณยาย คุณยายนี่แบบโหดจริงๆเลย ก็ เฮ้ย อะไรอะ ก็ผ่านแล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้จังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แบบช่างเร็วมากๆเลย เนาะ ขำ แล้วอันเนี้ยสนุกที่สุดก็คือวิ่งหนีคุณยาย เหมือนเคยเล่นเกมคุณยายสปีดไหมที่วิ่งอ่ะ มันคล้ายๆแบบนั้นเลย แต่ว่ามัน ลุ้นกว่าแล้วก็คุณยายตัวใหญ่มากๆ ก็ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย